ไม่เคยมีมาก่อน เปิดวงหมอลำรอบสอง กู้ศรัทธาแฟนเพลงหลังยอมรับเปิดตัววงรอบแรกไม่พร้อม
ขอเปิดวงอีกรอบสองซะเนาะพี่น้องเนาะเป็นยุไสนั่นฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
ลั่นแก้ตัวให้สมบูรณ์แบบ สะเทือนวงการหมอลำ แมนจักรพันธ์หัวหน้าวง หมอลำขวัญใจแฟน สร้างปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครเคยทำด้วยการประกาศเปิดวงรอบสอง เพื่อขอแก้ตัว หลังยอมรับว่าการเปิดตัวครั้งแรกยังไม่พร้อมสมบูรณ์แบบ การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นหลังแมนจักรพันธ์พิจารณาปรึกษาเพื่อนฝูงรวมถึงขอเช็คเสียงแฟนคลับ และได้รับแรงสนับสนุนท่วมท้นให้กลับมาแก้ไขจุดบกพร่อง หัวหน้าแมนยืนยันว่า นี่คือการแสดงความรับผิดชอบสูงสุดต่อแฟนเพลง และจะเติมเต็มทุกสิ่งที่ขาดหายไปให้สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อให้สมศักดิ์ศรีการเป็นขวัญใจแฟนอย่างแท้จริง เตรียมพบกับการแสดงครั้งประวัติศาสตร์ที่แฟนหมอลำต้องจดจำ แมนจักรพันธ์ จั่วติดคนบันเทิง
จั่วติดคนบันเทิง ร้องเต้นกันเถิดไม่เคยเบลอ